ถ้าพูดถึงเขาเจ้าก็เขาเจ้าก็เว้ามามันก็มีเหตุผลอยู่เดะเนาะ ไอ้ หมูหมูเป็นหมูเป็นตัวไปปั่นคันแทนาติแต่ว่าหมาไปย่างเหยียบดิ เจ้าของเจ้าของนามามาเห็นเห็นแต่รอยตีนหมา ว่าหมาปั่นคันแทนา หมาก็เลยได้กินข้าวหมูก็เลยกินรำ <laughs> หลักฐาน ผู้เฒ่าเพิ่นเว้า นิทานแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมานี่มัน มันมีเหตุผลเดะเนาะมันมีความเป็นไปได้ตามที่เราเบิ่งน่ะ มันคือจั่งคันว่านิทานหลอกเด็กมันก็หลอกอีหลีแต่ว่าแต่ว่ามันมีเรื่องไอ้เป็นตาเชื่อได้เนาะ คือจั่งไอ้ จั่งซี้แหล้ว ไปเบิ่งในช่อง YouTube ไอ้ เขาเจ้าสอนเนาะเขาเจ้าว่าหมาน่ะมันเกิดมามาแค่มารับเศษกรรมซื่อซื่อ บางเทื่อพอมันตายไปแล้วบัดนี้ มันอาจจะไปเปิดมันอาจจะไปเป็นพรหมหรือว่าอาจจะไปเป็นเทวดาเลยก็ได้ บางเทื่อมันบ่ได้ไปพ้อยมบาลมันยิงยาวไปหาเทวดาเลยจั่งซี้นะ เกิดแค่เกิดมารับเศษกรรมซื่อซื่อว่าซั้น เขาเจ้าสอนมา แต่ว่าความจริงมันจะเป็นจั่งใดเราก็บ่รู้เนาะเราบ่เคยไปเนาะ <laughs> ได้ยินแต่เขาเจ้าเว้าสู่ฟังเนาะ พู้นน่ะกิน กินเดี๋ยวจักหน่อยมันก็อ้วนเนาะ <laughs> เดี๋ยวจักหน่อยก็อ้วนนี่
แต่ว่าพาถึงมาแต่ไสบ่นี่
เออ บ่รู้มันมาแต่ไสแต่ว่าไอ้สมมุติว่ามันได้กินหม้องใดมันก็อยู่มามันสิมาตรงนั้นแหละ
ไปกินไปมาคือว่า
อืม ผมเอาให้มันกินซุมื้อเดะนี่
แสดงมากระโดดแล้วตัว
มาได้ประมาณ อาทิตย์กว่าแล้วมั้ง เนี่ยตอนนี้มันเริ่มจะอ้วนตึงมันเริ่มจะตึงขึ้นมาจักหน่อยแล้วนี่ ตอนแรกมันสิจ่อย <coughs> มานี่มานี่